โอ้ ตาย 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 กูตายเลย ตายเลย เอาไป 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 อะไรพี่ครับ เงินไปครับพี่ เงินไปครับ เงินไปครับ
ครบปะเนี่ย 50,000 โอ้ 100,000 ใช่ไหมที่มาให้เมื่อกี้
10,000 10,000 มึงดูยังไงเป็นแสน
100,000 เมื่อกี้
ดูยังไงเป็นแสนลูก
เอื้อยครับ ผมขอเงินหน่อยครับ มื้อนี้คันผมได้เงิน 100,000 เมือเฮือน ผมบ่มีเงินกินเบียร์แล้วครับ
บักหล่า บักหล่าติดเหล้าบ่ลูก แต่เสียงแม่ เสียงแม่อยู่ไทบ้านสิเป็นจังซี่นะ เมาแล้วฮ้อง เว้าออกดัง บักหล่าติดเหล้าบ่ลูก
เอื้อยครับ ผมขอเงินกินเบียร์นะครับ
งึกงึกงักงัก มันเป็นงึกงึกงักงัก เดี๋ยว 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 ขยับรถก่อน ขยับรถก่อน ทบุเท่างองู 7441 กทม ขยับรถนะครับผม กไก่ จจุฬา 3635 ขยับรถนะครับผม กทม ด่วนนะครับ โอ้ ทบุเท่างองู 7441 กทม ขยับรถครับ กไก่ จจุฬา 3635 กทม ขยับรถครับผม เขาไปกันแล้วสองคน เขาคงบ่สนใจอ้าย ขี่รถตู้ขาวผ่านหน้าพี่ไป ลืมแล้วสามวัย บ่สนใจอ้ายเลย เสียค่าคิดนี่ไปขยับรถก่อน